นี่พระอาทิตย์สวยนะคะขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นสวยๆ
จะยางก่อนนะ ดูด้วยจะยางก่อนนะ
พระอาทิตย์ขึ้นที่โคกหนองนาสวยสวย ให้ FC ได้ดูกันเนาะ โอ้ มองไปนะคะเห็นพระอาทิตย์สวยๆงามๆ นี่เราก็จะรดตรงนี้ต่อก่อน ดูพระอาทิตย์สวยๆไปนะคะ FC ได้ยินแต่เสียงน้ำนะคะใส่พริกก่อน พืชผักสวนครัวรั้วกินได้เราก็สำคัญนะคะ เราต้องรดถ้าไม่รดมันก็เหี่ยวแห้งนะคะพริกนี้เผ็ดมากเลยนะคะเอาไปใส่แกงผักหวานเมื่อ ไม่เจ้ยเอามาเนาะก็เลยโอ้ทำไมเผ็ดแท้พริกขี้หนู มันเผ็ดเผ็ด พระอาทิตย์สวยๆ รดให้มันฉ่ำก่อน มาใส่ดูสิมันจะใส่ได้บ่ มันเท่ากันบ่ มันเท่ากันทำไม
ปะมันเลย
มันเท่ากัน นี่นะคะพระอาทิตย์สาดส่อง อยู่หลัง อยู่แถวแถวทุ่งนานะคะจะมีพระอาทิตย์สวย แดงแดงสีแดงแดง เดี๋ยว จะเอาไปเลยค่อยจะจับให้ถ้ามันไม่ออก ให้ยาหนิงไปรดฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวแม่เจ้ยจะเอาไป โอ้ อันนี้แม่ดาบ่เสีย หรือว่ายาหนิงบ่ ถอนหญ้า ถอนหญ้าตรงนี้นะคะมีใบแมงลักใบดอกไม้อะไร สวยๆนะคะ ถ้าเราดูแลมันก็ได้กินประจำเนาะใบแมงลักมันก็สวย โอ้ได้อยู่เนาะ นะคะให้ย่าหนิงลดตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่เจ้ยยังไม่ได้ลดเลยสวนหย่อม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็
โอ้นิดเดียวของค่อยนะ
แบ่งกันไป
มาถึงนี่มันเหี่ยวโพดนะพอยามันตาย
ใช่ค่ะ โอ้แม่เจ้ยยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะคะ
ต้นไม้ต้นไทรตายโอ้ย
ดูย่าหนิงก่อนนะคะ ดูย่าหนิงรดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่เจ้ยก็จะไปรดฝั่งนู้น อันนี้จะเป็นพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะมีทุกอย่างมีทั้งถั่วมีทั้งข่าตะไคร้เนาะ ใบมะกรูด นะคะก็มี ดูย่าหนิงรดก่อนเดี๋ยวเราไปดูต้นพริกก่อน ต้นพริกก็สวยๆแล้ว ตอนเช้าแม่เจ้ยก็รดมาตั้งแต่ฝั่งโน้นนะคะ
แล้วก็เอาขึ้นไป
ตั้งแต่
รถทุกอย่าง
ต้นโมก เลาะเลาะเลาะไป เราก็ทำ รวมด้วยช่วยกัน ย่าหนิงก็ขอไปรดฝั่งนี้กันเดี๋ยวเราก็ จะมาเอาต่อนะคะ ว่าเราก็ทำ ช่วยกัน เพราะว่าแม่เจ้ยนะคะแม่เจ้ยยังไม่ได้รดตื่นมา ว่าจะไปรดที่นี่ต่อก็เลย มันมีสายน้ำแค่อันเดียวนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ
เอ้าคือให้สยางบ่เราอะ
ให้ย่าหนิง
ให้สยางยาดิงบ่
ให้ย่าหนิงไปทางนั้นก่อน
เดี๋ยวสายยางให้กันและกันแล้ว
เดี๋ยวก็เพราะว่ามันมีแค่อันเดียวเนาะ เรามาดูซุ้มสวยๆก่อนนะคะ สวยๆยังมี โอ้ ดอกก็ ไม่ค่อยจะเกิดแล้วเพราะว่าเราก็รดทุกวัน ดอกก็ยัง ร่วงโรยลานะคะก็ตามกาลเวลาของมันเนาะ ดอกไม้ เดี๋ยวต่อไปก็มีดอกอื่นนะคะออกมาดอกกุหลาบก็สวยเห็นไหม ถ้าหญ้าออกตรงนี้นะคะแม่เจ้ยก็จะถอนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะดูแลสวนตรงนี้ต่อนะคะ ดูแลสวนตรงนี้ต่อก่อน ยังไม่ได้ นี่ เยอะมากเลยเนาะ รอสายยางเราก็ต้องมา ทำสิ่งนี้ก่อน ระหว่างรอเนาะ รอสายยางเราก็ทำต่อ ของเรา ดูแลในสวนเนี่ย รับผิดชอบของใครของมัน ของเจ้ยย่าเยอะ ใส่ปุ๋ยแล้วมันก็ดอกใหญ่ดอกงามนะ ข้างในสวนก่อนนะ จะได้สวยๆ ต้นดอกไม้ที่เจ้ยเอามาปลูกเนาะ ตอนนี้ก็เกิดแล้ว เจ้ยปลูกนะคะ สวยแล้ว แล้วออกแล้ว ดูแลสวนไทยสวนมัน โอ้ ยะคนมีเยอะ โอ้อันนี้ไม่ได้ตัดแล้วมันยาวแล้วนะ สวยแล้ว FC เดี๋ยวรอน้ำก่อน โอ้สวยแล้วสวยแล้ว เราต้องดูแลนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ สวยๆงามๆเนาะ